ผมลองขยายดู อันนี้เป็นปลายเข็มเย็บผ้านะครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งไม่เจอ ผมไม่ได้ขูดแผ่นนะครับ แค่เอามาเทียบเฉย ดูสิครับ ปลายมันใหญ่กว่ามากเลย ผมจะพลิกให้ดู ปลายเข็มเย็บผ้านี้งอด้วย คือมือมัน ให้มันนิ่งยาก นี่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  ดูสิครับ โอ้ยมือสั่น <laughs> ถือลำบาก กล้องมันเล็กมาก นี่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  อ๋อ เมื่อย ผมไม่ได้ขูดแผ่นนะครับ ดูเทียบ ดูร่องเสียงเทียบกับปลายเข็มนี่ครับ มัน มันเล็กกว่าเข็มเย็บผ้าอีกอะ ปลายต้องแหลมกว่านี้ เดี๋ยวต้องหาใหม่ ทำให้มือมันนิ่งยาก ลองดูครับ